สวัสดีนะครับ สวัสดี อ่า เอฟ ซี ทุกทุกทุกท่านนะผมที่เขาแวะมาดูมาชมนะผม เพราะว่าควานก็จะยืนอ่านั่งอยู่บนอ่าต้น ต้นต้นมะพร้าวนะผมที่เขาจะทำเป็นคอกนะผม ให้กับน้องช้างนะผม วันนี้นะครับผมให้ดูแบบในมุมมองที่สูงนะครับผม เพราะควานเองก็ไม่รู้ถ่ายมุมมองแบบไหนนะผม นี่ครับผมมุมมองสูงว่าจะจะดูได้ดีกว่ามุมมอง ข้างล่างผม ตัวพี่เสาห้าก็ ประมาณนี้นะผม จะเป็นแบบประมาณนี้นะผมเพราะว่าเราก็มาทำงานตรงจุด นัก ท่องเที่ยวนะครับผมในจังหวัดภูเก็ตนะครับเพราะว่าควานเองก็ มาอยู่ใน มุมมองในโลกสวยนะครับผมสำหรับควานเองนะผมคลิปนี้นะครับผมวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับควานนะครับผม ก็จะมีชาวต่างชาตินะครับผม ที่เขาก็ จะเดินผ่านเดินมาแล้วก็นะผมแวะอ่าป้อนผลไม้ให้กับน้องนะครับผม กับควานเองก็ประมาณนี้นะผมเสาห้าจะตัวเล็กกับพี่พลอยนะครับผม แต่ในมุมมองในความสูงก็ อันนี้ถ้าในมุมมองก็กลับกันก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ นี่ก็ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเราจะมุมมองที่ว่าแบบตามตามตัวที่น้องนะครับผม ถ้าเรามองในตัวสูงหรือให้เสาห้าอยู่ฝั่งนู้นก็ คิดว่าเสาห้าสูงนะครับผมเสาห้าก็ไม่สูงนะครับผม ฮะ นายกูนะ ไอ้กูนะ ไอ้กูหรอกี่ นะ เออ ประมาณนี้นะผมวันนี้พี่อ่าพี่ควานพลอยนะครับผมก็ สวัสดีครับหน่อยพี่พานพลอย พี่อืมเผื่อจะมี เอฟ ซี ทางบ้านคิดถึงนะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะควานก็ตลกไปนะครับผม โย อ่า พี่ควานน้องพลอยนะผม ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมเราก็อยู่แบบนี้ประมาณ สามทุ่มนะครับผมเรากลับบ้านนะครับผมเป็นมุมมองที่ เราก็ต้องทำงานนะผมเพราะว่าเราก็จะมีชาวต่างชาติมาป้อนให้น้องนะครับผมเพราะว่าทางทุกอย่างที่เราทำงานนะผมเพราะว่า ไอ้บ้านให้หวะ ค่าเติมมาสองร้อย นี่ เราแป๊บนะครับผม นับไหมมานะนับไหมนับไหมนับนับไหมไหมมานะ นี่ตัวกี่ ไอ้ครบตีสองร้อย สองร้อยป่ะ ประมาณนี้นะครับผมกับควันเองนะครับผม เพราะควันก็ <laughs> แผนกนะผม อยู่ความสูง <laughs> ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวควานจะให้ดูนะครับผมว่าเนาะประมาณไหน อ่ะเอาถ่ายรูปนะผมถ่ายรูป รอแป๊บหนึ่งนะผมเดี๋ยวควานจะลงจาก ถ่ายรูปเสร็จแล้วเต้นเอาไหมมา อยู่เทคโฟโต้ ประมาณนี้ครับผม กับควานนะผม ควานก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะผม ไว้สั้นๆนะผมเพราะว่า ยาวมากไม่ดีนะผมเพราะว่าควานเองก็ต้องทำงานนะผมเป็นช่วงที่เราทำงานเราไม่อยากจะ เป็นเวลานานนะผม สวัสดีครับผม